ข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของนางอุษาสุขเกษม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหันคา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยนาท รายงานผลการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบไปด้วยสองส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง รายงานผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่สอง รายงานผลการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ในส่วนที่หนึ่ง รายงานผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งแบ่งออกเป็น หนึ่ง ภาระงาน และ สอง ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ภาระงานประกอบด้วย ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และเต็มเวลา การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติการสอนไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน สอง ชั่วโมง สอง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง สาม นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง และ สี่ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สองจุดสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดสาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สองจุดสี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สองจุดห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านการบริหาร วิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยรวบรวมข้อมูล บริบทพื้นที่ นำนโยบายจากส่วนกลางมาริเริ่ม พัฒนาวางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่งตั้งคณะดำเนินงาน จัดทำแผน งานโครงการที่สอดคล้องถึงสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วม และการดำเนินการตามแผน ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละหกสิบของผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการและความสนใจของตนเอง สอง ร้อยละเจ็ดสิบของครูมีส่วนร่วมในการวางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม กศน.อำเภอหันคา มีมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เป็นปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรกศน.นโยบายจุดเน้น จัดทำวิสัยทัศน์ พันธกิจที่ทันสมัยเป็นปัจจุบัน สนองต่อความสนใจและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละร้อยของผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา สอง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเพิ่มขึ้น สาม สถานศึกษามีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน มีการพัฒนาหลักสูตรเป็นปัจจุบัน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ริเริ่มพัฒนาแผนการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง จัดเวทีให้ครูแลกเปลี่ยนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศให้คำแนะนำครูในการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนมีความรู้และทักษะการเรียนรู้ตามหลักสูตรเพิ่มมากขึ้น สอง ร้อยละเจ็ดสิบของครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม สถานศึกษาได้การยอมรับให้เป็นผู้นำการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการพัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาและส่งเสริมครูให้มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาโดยจัดอบรม พัฒนาครูและจัดเวทีให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาให้กับครูในสถานศึกษา พร้อมทั้งรายงานผลการใช้สื่อเพื่อปรับปรุงและพัฒนาสื่อในภาคเรียนต่อไป ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละแปดสิบของผู้เรียนมีการพัฒนาการเรียนรู้ สามารถนำความรู้และแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ สอง ร้อยละหกสิบของครูมีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เพิ่มขึ้น สาม สถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่นจากชุมชน หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างผู้อำนวยการกับครู โดยจัดประชุมสัญจร กศน.ตำบลทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล กศน.ตำบล สามารถรายงานผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อจัดทำการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้อย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมาย สอง ร้อยละหกสิบของครูมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพและการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สาม สถานศึกษาผ่านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอยู่ในระดับคุณภาพดี หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาโดยให้ครูได้ศึกษาและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำสรุปผลการดำเนินงานทุกกิจกรรม นำข้อมูลมาเพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนต่อไป ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละห้าสิบของผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหาในการเรียน สอง ครูมีผลการวิจัยในชั้นเรียนทุกคน สาม ร้อยละหกสิบของผู้รับบริการมีผลการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในระดับดี ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริการ กิจการบ้านเมืองที่ดี ร่วมประชุมจัดทำกรอบการดำเนินงานตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายจากส่วนกลาง และชี้แจงให้ครูมีการปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละแปดสิบของผู้เรียนและผู้รับบริการพึงพอใจในการรับบริการ สอง ร้อยละเจ็ดสิบของครูและบุคลากรมีความรู้ในการปฏิบัติงาน สาม สถานศึกษาผ่านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอยู่ในระดับคุณภาพที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาศูนย์บริการ Advice Center กศน.อำเภอหันคา มีการจัดตั้งอาสาสมัครกศน.อำเภอ กศน.ตำบล และดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานเพื่อนำข้อมูลมาแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของสถานศึกษา สอง ร้อยละหกสิบของครู ผู้เรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนกิจการผู้เรียน สาม สถานศึกษาให้บริการ Advice Center แก่ผู้รับบริการร้อยละหกสิบ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาข้อมูลและสารสนเทศของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและหน่วยงานเครือข่าย พร้อมทั้งจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ เยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อดูแลช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล ผลลัพธ์ หนึ่ง ผู้เรียนทุกคนได้เข้าร่วมในกิจกรรมในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สอง ร้อยละแปดสิบของครูมีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่รับผิดชอบ สาม สถานศึกษาจัดกิจกรรมในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนไม่น้อยกว่า สอง ครั้งต่อภาคเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ริเริ่มพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยกำหนดกลยุทธ์ เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน มีการบริหารโดยคำนึงถึงความคุ้มค่า และดำเนินการตามแผนงานโครงการที่วางไว้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการกำกับติดตามผลการประเมินผลการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมตามความต้องการและความสนใจ สอง ร้อยละแปดสิบของครูดำเนินการตามกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ สาม สถานศึกษาดำเนินการตามแผนปฏิบัติการครบทุกกิจกรรม สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนา สร้างและนำเครื่องมือและนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาจัดกิจกรรมของสถานศึกษา ตามกรอบการดำเนินงานของสำนักงานกศน.จังหวัดชัยนาท ที่สอดคล้องกับบริบท สามารถแก้ไข แก้ปัญหาผู้เรียนและชุมชนได้ ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียน พึงพอใจในการรับบริการผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับดีขึ้นไป สอง ร้อยละเจ็ดสิบของครูใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ สาม สถานศึกษาได้รับการร่วมมือจากหน่วยงานอื่นในการพัฒนาและจัดการศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดเวทีประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง เพื่อริเริ่มพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการกำหนดทิศทางในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดตั้งทีมประสานงานความร่วมมือในระดับอำเภอและตำบล ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนและผู้รับบริการได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนและภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง สอง คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ร้อยละหกสิบ มีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ในชุมชนได้ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนา จัดทำบันทึกข้อตกลงในด้านการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อประสานความร่วมมือ ระดมทรัพยากรให้บริการชุมชน เชิดชูเกียรติผู้ร่วมวิชาชีพ และงานจิตอาสา เพื่อสร้างและขยายเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจัดเวทีเสวนาปฏิสัมพันธ์ สร้างความรับรู้ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างครูและภาคีเครือข่าย ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมในสถานศึกษา ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนและผู้รับบริการ ได้รับความรู้ประสบการณ์ทางการศึกษา ตามบันทึกข้อตกลงในด้านของการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายและผู้ให้บริการ สอง ร้อยละหกสิบของครูมีส่วนร่วมการปฏิบัติงานกับภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา สาม ร้อยละหกสิบของสถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ศึกษาวิเคราะห์ จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล เกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นในการบริหารจัดการสถานศึกษา การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ ร่วมกับครูในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครู ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนได้รับความรู้และพัฒนาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการศึกษา สอง ร้อยละเจ็ดสิบของครูในสถานศึกษา สามารถจัดทำแนวทางการแก้ไขปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ สาม เป็นผู้นำในการพัฒนา พี แอล ซี ไม่น้อยกว่า สอง ครั้งต่อหนึ่งภาคเรียน ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา เผยแพร่โดยลงมือทำ และติดตามประเมินผลการรายงาน พร้อมทั้งปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ส่งผลให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ผลลัพธ์ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนได้รับความรู้และพัฒนาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการศึกษา สอง ร้อยละเจ็ดสิบของครูในสถานศึกษาสามารถจัดทำแนวทางการแก้ไขปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ สาม เป็นผู้นำในการพัฒนา พี แอล ซี ไม่น้อยกว่า สอง ครั้งต่อหนึ่งภาคเรียน ส่วนที่สอง รายงานผลการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประกอบไปด้วย หนึ่ง สภาพปัญหา สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุ และ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง รายงานผลการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ กศน.อำเภอหันคา สภาพปัญหาของผู้เรียน ครูและสถานศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับต่ำ สอง ครูขาดทักษะในการพัฒนาตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีและการเชื่อมโยง เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สาม สถานศึกษาไม่มีรูปแบบหรือแนวทาง เครื่องมือกระบวนการในการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ วิธีการดำเนินการให้บรรลุ หนึ่ง จัดทำสื่อนวัตกรรมพัฒนาทักษะวิชาการ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายบุคคล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง จัดทำแผนพัฒนาครูรายบุคคล และดำเนินการพัฒนาครูแบบออนไลน์ โดยเชื่อมโยงระบบดิฟ นำผลการพัฒนาไปใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำผลที่ได้มาพัฒนาชุมชนวิชาชีพ สาม ออกแบบจัดทำนวัตกรรมคู่มือการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานผ่านกระบวนการการเรียนรู้รูปแบบ เอ ไอ ซี ดี Model ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานร้อยละหกสิบได้เรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ สอง ร้อยละแปดสิบของครูได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนารายบุคคล นำผลการพัฒนาไปใช้และมีการพัฒนาชุมชน วิชาชีพในสถานศึกษา สาม สถานศึกษามีคู่มือการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานผ่านกระบวนการเรียนรู้รูปแบบ เอ ไอ ซี ดี Model ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะทางการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา สอง ครูมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองตามความต้องการรายบุคคลและเกิดศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพบรรลุเป้าหมายสถานศึกษา สาม สถานศึกษาจัดการศึกษาที่มีคุณภาพบรรลุค่าเป้าหมายและมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยนาทที่ได้อนุเคราะห์ให้คำปรึกษาแนะนำในการจัดทำรายงานผลการพัฒนางานเล่มนี้ ข้าพเจ้าจะนำผลการพัฒนาตนเองครูและสถานศึกษาไปพัฒนางานอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอบพระคุณค่ะ